สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X สอง นะครับหลังจากที่ห่างห่างหายกันไปนานเออเห็นไหมพูดไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะไม่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณน่าจะ สองถึงสาม อาทิตย์ได้นะครับเพราะว่าผมหมกมุ่นกับ story อยู่ story หนึ่งก็คือรถไอ้หรั่งนะครับทุกคนถ้าได้ติดตามใน TikTok เนี่ยจะรู้ดีว่าผมเนี่ยกำลังจะปั้น story รถไอ้หรั่งขึ้นมาเอาง่ายๆก็คือว่าให้ทุกคนนึกภาพย้อนไปหรือว่าไปดูคลิปเก่าๆได้ที่ไอ้หรั่งอ่ะผมที่ผมทำรถเอ่อสกูตเตอร์ไฟฟ้า ศูนย์ศูนย์เจ็ด ให้มันเป็นหนึ่งคันนะครับก็คือตอนนั้นทำเป็นรุ่นเอ่อล้อสามร้อยห้าสิบวัตต์เป็นล้อรถแม่บ้านอ่ะนะสิบสี่นิ้วสามร้อยห้าสิบวัตต์แล้วก็เป็นแบตตะกั่วห้าก้อนก็คือแบตแบตชุดนั้นอ่ะจะเป็นแบตแปดแอมป์นะครับห้าก้อนก็เท่ากับหกสิบโวลต์แปดแอมป์นะครับแล้วก็กล่องตอนนั้นน่าจะกล่องที่ไม่สามารถที่จะจูนได้เป็นกล่องสี่ร้อยวัตต์นะครับเป็นกล่องแบบว่ากล่องดำอ่ะสี่ร้อยวัตต์นะครับตอนนั้นก็ทำ top speed ได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ จี บวกนะครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะครับก็คลิปนั้นถือว่าเป็นคลิปที่เกิดเลยนะครับเกิดเขาเรียกว่าอะไรเกิดแบบเกิดแผลเลยอ่ะเออนะครับก็นั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้ลงไม่ได้ลงเอ่อรถไอ้คันนั้นอีกเลยนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรรถมันสร้างแผลรถมันสร้างบาดแผลผมก็เลยแบบเออทิ้งเลยแล้วกันแบบจอดปล่อยทิ้งเลยนะครับแล้วก็มาถึงในช่วงนี้ยุคนี้นะครับผมก็ได้จับมันมาปั้นอีกรอบหนึ่งโอเคเดี๋ยวพามาดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาดู story รถไอ้หรั่งละหนึ่งแล้วก็จะไปดูเอ่อรถแม่บ้านนะครับแม่บ้านคันใหม่ของผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ได้แบตลิเธียมมาหนึ่งลูกนะครับโอเคคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องติ X สอง ด้วยนะครับใครที่ชอบก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ใครที่ยังติดตามรับชมกันอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปบ่อยๆให้ทุกคนดูเอางี้อยากดูคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยคลิปไหน top เมนต์เดี๋ยวทำตามให้นะครับเดี๋ยวทำให้สักคลิปหนึ่งแล้วกันอ่ะเดี๋ยวหาว่าเออเม้นแล้วทำไมไม่ทำตามอะไรเลยนะครับลองเม้นมานะครับ top เม้นเดี๋ยวจัดให้นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูรถไอ้หรั่งก่อนแล้วกันไปอันนี้ก็จะเป็นโครงรถสกูตเตอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมนี่จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับตอนแรกอ่ะมันจะมีถาดนะครับอ่าถ้ารถเดิมๆมันนะรถเดิมๆมันจะเป็นล้อเขาเรียกว่าล้อล้อหกนิ้วหรอล้อมันจะเป็นล้อเล็กๆนะครับล้อเล็กๆเลยแบบเล็กเลยแหละนะครับแล้วก็ล้อหน้าเล็กๆแต่ตอนนั้นอ่ะผมได้ไปทำหกสิบโวลต์ กล่องสี่ร้อยวัตต์แล้วก็ล้อสามร้อยห้าสิบวัตต์ล้อมันจะเป็นล้อรถแม่บ้านอ่ะล้อแบบนู้นอ่ะล้อใหญ่ๆแบบนู้นนะครับผมเอามาทำใหม่อันนี้เป็น story ใหม่นะครับผมตัดถาดออกหมดเลยเพื่อที่เราจะทำถาดใหม่ด้วยเดี๋ยวดูก่อนว่าจะวางแบตตะกั่วหรือว่าวางแบตลิเธียมดีนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ะให้ดูก่อนเลยรูปทรงโครงก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งโครงแบบนี้ ผมไม่ค่อยเห็นใครเอามาทำกันถูกไหมส่วนมากจะเป็นโครงที่แบบว่าฮิตๆกันเลยจะเป็นโครงศูนย์ศูนย์เจ็ดที่มันจะโค้งออกทางนี้นะครับแล้วเป็นจะเป็นตูดตัดอ่ะนะครับมันจะโค้งโค้งโค้งมันจะเป็นเงี้ยโค้งคูบแล้วก็โค้งไปทางนี้แล้วก็จะเป็นตูดตัดแล้วก็จะมีแท่นยึดเบาะนะครับอันนั้นจะเป็น โครงยอดฮิตหรือว่าโครงยอดนิยมพิมพ์นิยมเออนะครับผมแต่โครงเนี่ยเป็นโครงที่ไม่ค่อยมีใครเอามาทำกันผมก็เลยแบบเออเอามาทำดีกว่าแล้วก็จะทำให้มันแบบแปลกหูแปลกตาด้วยคือหนึ่งเดียวในไทยแน่นอนผมกล้าพูดนะครับอันนี้คือเป็นรถสกูตเตอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งเดียวในไทยนะครับอ่ะรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมนะครับแต่ที่ไม่เหมือนเดิมเลยคือผมได้ทำการสร้าง swing arm ใหม่นะครับผมผมได้ทำการสร้าง swing arm ใหม่นะเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ นะครับอันนี้จะเป็น swing arm รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเป็นรถของ Lion อี ทู นะครับตัวล้อสิบนิ้ว นะครับอ่ะอันนี้จะเป็นล้อเอ่อ swing arm มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าผมได้มาทำการแปลงนะครับอันดับแรกเลยที่ต้องแปลงคือหูยึดหูยึด swing arm อันนี้คือต้องแปลงเลยไม่แปลงคือใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะนี่ นะครับผมได้ทำการเชื่อมนะครับซื้อแผ่นเพจอันนี้มานะครับแผ่นเพจแผ่นเหล็กเนี่ยหนาประมาณน่าจะ สิบมิลได้มั้งเนี่ยนะครับนะประมาณนี้นะครับให้มันแบบหนาๆหน่อยตอนแรกว่าจะเอาหนากว่านี้แต่รู้สึกว่าของเดิมมันยังแค่นี้มันยังเอาอยู่เลยเห็นปะเนี่ยนะ ของเดิมแบบบางแค่นี้นะครับเหล็กบางนะแต่ยังเอาอยู่เลยแต่นี้ก็หนากว่าเดิมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ได้ทำการเชื่อมนะครับเชื่อมนอกเชื่อมในแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวต้องต้องพอกอีกนะครับต้องหาเหล็กเหล็กแผ่นอะเหล็กแผ่นหนาหนาหนาเท่านี้แหละเอามาประกบแล้วก็เดี๋ยวเชื่อมทับเข้าไปอีกเพื่อความแข็งแรงทำการยึดแผ่นเพจสองฝั่งเจาะรูซ้ายขวานะครับให้มันเท่ากับแกนนะครับเห็นไหมให้มันเท่ากับแกนอันนี้แกนนี่ก็ยังเป็นแกนที่ยังไม่ลงตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าทำไมมันไม่ลงตัวก็คือน็อตอะ รูอะผมเจาะมาพอดีถูกปะฝั่งเนี้ยพอดีเพราะว่าผมเอาน็อตตัวเนี้ยยึดเป็นหลักนะครับก็คือน็อตตัวเนี้ยฝั่งฝั่งเนี้ยเข้าได้แต่ฝั่งนี้น็อตมันสั้นเกินนะครับก็โผล่มาแค่เกลียวนะครับทำให้ เวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะคอนเห็นไหมมันจะคอนแบบเนี้ยป๊อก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 อย่างเงี้ยนะมันจะคอนทำให้เวลาแบบเราขับเร็วๆใช้ความเร็วสูงอะไรเงี้ยอาจเกิดอันตรายได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยหาซื้อแกนใหม่เอานะครับแกนใหม่แล้วก็เดี๋ยวยึดใหม่นะครับแต่รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมกล้าพูดว่าน่าจะไม่มีใครทำแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในไทย นะครับนั่นก็คือ swing arm นี่แหละนะครับไม่ได้เป็นอื่นใดนะครับเป็น swing arm นะครับก็คือปกติแล้วอ่ะ swing arm ตัวเนี้ยเป็น swing arm มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถูกไหมมันจะมีหูยึดโช้คอยู่สองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับหูยึดโช้คอยู่ตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยแต่ผมได้ทำการตัดออกนี่เห็นไหมให้ดูใกล้ๆกันผมได้ทำการตัดออกไปนะครับตัดฝั่งนี้แล้วก็เจียเก็บตัดฝั่งนี้แล้วก็เจียเก็บแล้วก็ทำการเอาหูยึดโช้คมาสร้างไว้ตรงนี้แทนเพื่อที่เราจะทำเป็นโช้คเดี่ยว นะครับอันนี้ผมรอโช้คอยู่นะครับผมรอโช้คอยู่แต่ว่าโช้คก็จะสูงประมาณนี้แหละเป็นโช้คเดี่ยวทั่วไปอ่ะนะครับโช้คสีโช้คเดี่ยวทั่วไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้าง เหล็กคานเหล็กยึดตรงนี้แล้วก็จะทำเป็นหูตัวนี้อีกฝั่งหนึ่งข้างบนนะครับเพื่อที่เราจะใส่โช้คตรงนี้ได้นะทรงผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้แหละเนี่ยนะให้มันแบบตรงๆแบบ ให้มันเตี้ยๆเลียดินหน่อยนะครับก็ทรงจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมา สร้างใหม่อีกทีเดี๋ยวสร้างสร้างอ่าถ้าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวถ้าเกิดสร้างหูยึดโช้คอ่ะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดชุดเอ่อ swing arm นะครับส่วนชุดเบาะเนี่ยเรายังคิดอยู่เลยว่าเราจะทำเป็นเบาะแบบไหนแบบเดิมมันจะมีแผ่นเหล็กปิดตรงนี้นะครับเป็นเหล็กเหล็กแผ่นสี่เหลี่ยมปิดตรงนี้แล้วก็จะเป็นเบาะวางเลยแต่ที่ผมคิดไว้อ่ะผมอยากจะทำเป็นเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นตัวบูทใหญ่ๆไว้ล็อกสำหรับใส่เบาะเบาะนั่งเหมือนจักรยานไฟฟ้านะทำอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเบาะเสียบอย่างนั้นนะดีไหมให้ทุกคนลองคอมเมนต์กันดูอยากได้แบบไหนเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับส่วนถาดแบตอันนี้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเราวาดแบบก่อนว่าเราจะใช้แบตแบบไหนแล้วเราก็จะได้สร้างถูกขนาดนะครับส่วนชุดหน้าเนี่ยชุดหน้าเนี่ยเป็นชุดหน้าที่แบบว่า จะไม่ได้เอาเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะครับจะเอาแบบพอใช้งานได้ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาชุดหน้ารถแม่บ้านเนี่ยแหละมาใส่นะครับแล้วก็พวกถ้วยลูกปืนอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวรอติดตามชมผมยังไม่อยาก spoil ตอนนี้ นะครับอ่ะส่วนสเต็ปคันนี้ที่ผมจะทำอ่ะนะก็คิดไว้ว่าน่าจะทำเป็นล้อ แปดร้อย วัตต์นะฮะเป็นล้อ สิบสี่ นิ้ว แปดร้อย วัตต์แล้วก็จะเป็นกล่อง อี เอ็ม สามสิบ ไม่ก็ อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับส่วนแบตนี่แหละแบตอาจจะเป็นตะกั่วหรือไม่ก็ ลิเธียมไปเลยแต่คิดไว้เอาเป็นตะกั่วดีกว่าบางคนแบบงบไม่ถึงอะไรเงี้ยอยากจะทำตามก็สามารถทำตามได้นะครับอ่ะเอางี้เป็นล้อเอ่อร้อยแปดร้อยวัตต์นะครับล้อแปดร้อยวัตต์แล้วก็ เอ่อกล่อง อี เอ็ม สามสิบ นะครับแล้วก็แบต เอ่อแบตตะกั่วนะครับแบตตะกั่วแล้วกันเอาสัก หกสิบโวลต์นะครับหกสิบโวลต์นะเอาแบบพอใช้งานชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอขับเล่นๆได้แต่ก็ล้อแปดร้อยวัตต์นี่ถือว่าแรงมาก นะครับอ่ะสำหรับ story หลังก็มีเท่านี้แหละเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอีกคันหนึ่งนั่นก็คือจักรยานไฟฟ้าหรือรถแม่บ้านไฟฟ้าของผมนั่นเองนะครับคันนี้เป็นคันใหม่นะเป็นคันใหม่ตอนแรกอ่ะผมใช้อ่าใช้นี่เลยนะครับใช้เป็นแบตตะกั่วกดสิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์หรือเรียกง่ายๆว่าแบตเขียวเป็นแบตเอ่อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะไม่ใช่แบตจักรยานนะขนาดแอมป์ความจุจะเยอะกว่านะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นของเดิมจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านเนี่ยจะเป็นสิบสองโวลต์สิบสองแอมป์ซึ่งขับไปแป๊บเดียวก็หมดไวแล้วนะครับใครที่อยากจะเพิ่มความจุนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับแนะนำเป็นตัวนี้ถาดเดิมสามารถใส่ได้เลยนะครับถาดเดิมสามารถใส่ได้เลยนะครับสำหรับแบตตะกั่วชุดนี้นะใส่แค่สี่ก้อนสี่สิบแปดโวลต์ยี่สิบแอมป์เนี่ยขับยาวๆนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่เป็นแบตลิเธียมนะครับอันนี้ก็เป็นแบตลิเธียมชุดนั้นที่ผมใส่ผมลืมบอกชุดนั้นนะชุดแบตตะกั่วนะผมใส่เป็นระบบเจ็ดสิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์นะครับแต่โอเคครับพี่เนี่ยพี่เสือเขาจะไป
เจอกันกับสุรินทร์ครับ
ทัวร์ จากสุรินทร์โอเคพี่
เออ ไปเลี้ยงช้าง
เจอกันครับเจอกันเดินทางปลอดภัยครับพี่อ่ะพี่เสือเขาจะกลับสุรินทร์นะครับไปทำธุระส่วนตัวอะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวรอพี่เสือลงคลิปนะครับอ่ะมาพูดถึงแบตกันต่อนะครับอันนี้ก็คือผมได้ทำการใส่เป็นแบตเอ่อแบตลิเธียมนะครับแต่ลดโวลต์ลงก็คือใช้เป็นหกสิบโวลต์แต่แอมป์มาเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบแอมป์นะครับอันนี้เป็นแบตลิเธียมหกสิบโวลต์สามสิบแอมป์นะครับตรงนี้สามารถเช็คได้นะเดี๋ยวผมจะยกให้ดู เดี๋ยวผมจะยกให้เพื่อนดูก่อน อ่ายกไงนี่ นี่นี่นี่ นี่เป็นแบบนี้เป็นแบบแบบนี้สามารถยกเอามาชาร์จได้รูชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีหน้าจอตรงนี้เช็คได้ว่าโวลต์เหลือเท่าไหร่ตอนนี้โวลต์ผมก็เหลืออยู่ หกสิบสอง โวลต์หกสิบสามโวลต์หกสิบสองจุดเก้า หกสิบสามโวลต์ประมาณนี้นะครับสามสิบแอมป์นี่คือผมใช้ยาวๆนะเพื่อนนะใช้แบบชาร์จครั้งเดียวนี่คือผมใช้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็แบตลูกเนี่ยเป็นลูกที่เล็กนะครับลูกเล็กแล้วก็สามารถใส่ body เดิมได้เลยแบบปกปกปิดแบบเนียนๆเลยนะครับส่วนกล่องนะครับกล่องตัวนี้ผมใช้เป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะ เอ็ม หนึ่งร้อย ทุกคนก็อาจจะงงว่าเอ้ยทำไม อี เอ็ม หนึ่งร้อย มันเล็กจังอันนี้คือ อี เอ็ม หนึ่งร้อย จี ที อาร์ นะครับบางคนก็รู้แล้วนะครับเพราะว่าผมพูดไปบ่อยมากนะครับอันนี้เป็น อี เอ็ม หนึ่งร้อย จี ที อาร์ ส่วนล้อ ล้อสิบ สิบสี่นิ้วเอ้ยล้อสิบนิ้วนะครับเป็นล้อสิบนิ้ว หนึ่งพัน วัตต์นะครับล้อสิบนิ้ว หนึ่งพัน วัตต์ใช้เป็นยาง สิบสี่นิ้วนะครับสิบสี่ คูณ สองจุดห้าศูนย์ นะครับนะยางประมาณนี้ยางจะเท่ากับล้อหน้าเลยนะครับแล้วก็ถ้าแรกๆเนี่ยใครใส่ไปแล้วมันใส่ไม่ลงเนี่ยผมก็ใส่ไม่ลงเหมือนกันนะครับจะเอาล้อสิบนิ้วมาใส่ยางสิบสี่ใส่ใส่ได้แหละแต่ใส่ค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยทำการใส่ยางในไปนะครับเพื่อที่แบบว่ามันจะได้ใส่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แบบ หน้ายางมันจะแนบแนบเลยเห็นไหม มันจะแนบกับขอบล้อเลยเห็นไหมพอดีเป๊ะนะครับผมใส่ได้แหละแต่ใส่ยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดไม่ใส่ยางในนะอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับอันนี้ผมเปิดรอบไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับจูนเอาแบบจูนใช้งานนะครับผมจูนใช้งานนะครับเกียร์ปรับได้ปกตินะเกียร์ผมจะเริ่มตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลยแล้วกันนะครับเกียร์ปรับได้ปกตินะเดี๋ยวไปฟังเสียงล้อกัน อันนี้จะเป็นเกียร์หนึ่งนะเพื่อนนะ เสียงก็อาจจะแบบว่าเงียบๆนิดนึงนะครับต่อไปเกียร์สอง อันนี้เกียร์สองนะเกียร์สองยังวีดแล้วดูเกียร์สาม ดูมือดูมือดูมือ ดูมือนะดูมือผมนะ โคตรตามมือนะครับก็จะประมาณนี้แหละคันนี้ไม่ได้หวัง G เยอะก็ประมาณเก้าสิบบวกนะครับ G คันนี้ประมาณเก้าสิบบวกนะเอาไว้แบบใช้งานเพราะว่าล้อมันแค่ หนึ่งพัน วัตต์ไงล้อไม่ได้วัตต์เยอะเยอะแยะอะไรมากมาย นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวรอชุดสีรออะไรมาเงี้ยผมเพราะว่าชุดสีผมส่งไปทำนะครับชุดสีผมส่งไปทำก็คือทำก็อยากจะทำให้มันเด่นไปเลยแบบคันแรกคันเดียวในไทยเท่านั้นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะอาจจะซื้อชุดสีใหม่เพื่อมาใส่ถ่ายคลิปหรือว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วก็รถในร้านผมก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรก็มีแบบประมาณนึงเดี๋ยวจะไล่ส่งให้หมดแล้วเพราะว่าสิ้นปีนี้ผมจะมีแข่งก็คือว่าเดี๋ยวผมจะไล่เคลียร์รถในร้านเนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพราะว่าเพราะว่าสิ้นปีเนี่ยผมมีแข่งก็คือรุ่น อี ทู นะครับเป็น อี ทู ของผมนั่นแหละคันที่เขียวที่เอาไปชนมานั่นแหละทำแข่งไงก็คือตอนนี้ส่งรถไปให้ทีมแล้วผมมีทีมผมอยู่นะครับช่วยกันทำนะครับก็คือแข่งลงแข่งรุ่นล้อ สามพัน วัตต์ก็คือรุ่นล้อกลางนะครับ ล้อ สามพัน วัตต์กล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แบตหนึ่งร้อยโวลต์เดี๋ยวรอติดตามชมเดี๋ยวผมจะมีถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับที่สนามนะสิ้นปีนี้รอติดตามชมกันได้ นะครับไม่ได้หวังที่หนึ่งหรอกเอาแบบเน้นเข้าเข้าเข้าร่วมกิจกรรมเขาหน่อยนะครับอ่ะส่วนคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับคันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นกันบ่อยมากๆนะครับในช่อง TikTok นะคันนี้ผมถ่ายลงไปประมาณสามคลิปได้ นะครับล้อเดิมๆนะครับบอกสเต็ปเลยนะครับล้อเดิมๆสามร้อยห้าสิบวัตต์แล้วก็กล่อง อี เอ็ม สามสิบ แบตสี่ลูกนะครับคันนี้ทำ top speed ได้ประมาณ ห้าสิบเจ็ด จี นะเออถือว่าแรงอยู่อยู่พอสมควรนะล้อตัวนี้แรงด้วยแหละผมต้องยอมรับว่าล้อตัวนี้แรงจริงนะครับแล้วก็ แรงจนแบบว่า Hall sensor พังไปแล้วอ่ะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็อุดกาวกันน้ำให้ด้วยแกะออกมาสนิมเตอะเลยนะครับอ่ะได้ทำการอุดกาวกันน้ำอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็คันนี้ผมได้ทำระบบไฟไปสิบสองโวลต์นะครับก็คือทำให้น้องมันฟรีเลยนะครับระบบไฟสิบสองโวลต์คืออะไรระบบไฟสิบสองโวลต์คือว่าตอนแรกเนี่ยรถอ่ะรถเดิมๆไฟฟ้าแม่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวหรือไฟต่างๆที่ใช้ภายในตัวรถเนี่ยจะใช้เป็นระบบสี่สิบแปดโวลต์ก็คือดึงแบตทั้งหมด แบตทั้งหมดจากตัวรถเราเอามาใช้เลี้ยงไฟทั้งหมดนะครับแต่นี้ผมได้ทำการ แปลงหรือว่าโมนั่นแหละใส่ ดี ซี to ดี ซี ไปหนึ่งตัวนะครับนี่ ดี ซี to ดี ซี ตัวนี้ นี่ผมได้ทำการใส่ ดี ซี to ดี ซี ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพื่อแปลงกระแสไฟลดลงมาเหลือสิบสองโวลต์ นะครับสิบสองโวลต์สิบแอมป์นี่คือใช้ได้เยอะมากใช้ได้แบบหลายอุปกรณ์มากๆนะครับ แปลงมาเหลือสิบสองโวลต์เพื่อที่แบบจะเลี้ยง เลี้ยงไฟท้ายเลี้ยงไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยงไฟหน้านะครับระบบไฟหน้าเราก็ต้องเปลี่ยนนะเราก็ต้องใช้เป็นของสิบสองโวลต์เท่านั้นนะครับแต่มันสว่างกว่าเท่าที่ผม เท่าที่ผมเห็นนะแล้วคือสัมผัสได้เลยแบบชัดเจนได้เลยว่าไฟเลี้ยวหรือว่าไฟหน้าเนี่ยสว่างกว่าสี่สิบแปดโวลต์ค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคันนี้ตอนแรกมาไม่มีไม่มีไฟเลี้ยวมาเลยนะไม่มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเปิดไม่ได้ไฟหน้ามีแต่ว่าไม่สว่างผมก็ได้ทำการแปลงให้ใหม่นะครับเป็นไฟไฟหน้าแบบนี้ เห็นนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะนะครับและสว่างมากนะครับไฟนี้ใช้เป็นสิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับส่วนไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวผมก็นี่เลือกใช้เป็นแบบนี้ นะครับสวิตช์ไฟเลี้ยวจะมีไฟเลี้ยวแล้วก็มีเปิดไฟหน้าแล้วก็จะมีแต่ แล้วก็จะมีไฟผ่าหมากนะครับอันนี้เป็นปุ่มที่ทุกคน ขอว่าเอ้ยพี่ซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ปุ่มไฟผ่าหมากนะครับกดทีเดียวติดเลยนะครับส่วนไฟท้ายนะครับผมภูมิใจนำเสนอไฟท้ายเลยผมจะเปิดไฟท้ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไฟท้ายเป็นแบบไหน นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่ไฟเลี้ยวเป็นไงเล็กๆแบบนี้นะครับอ่าไม่โฟกัสด้วยก็คือมีไฟเลี้ยวตรงนี้สองจุดนะครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูแล้วกันว่าให้ดูจากไฟหน้าก่อนนะครับเปิดสวิตช์ก่อนอันดับแรก ปึ๊บเปิดสวิตช์หน้าจอนี้ก็เป็นหน้าจอของมอไซค์นะแบตสี่สิบแปดโวลต์นะนี่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูไฟเลี้ยวว่าไฟเลี้ยวเนี่ยสว่างแค่ไหนนะครับขับตอนคืนนี่คือไม่ต้องกลัวเลยนะนี่ ไฟเลี้ยว นะครับอันนี้คือไฟเลี้ยวนะ นี่ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา นะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินไฟฉุกเฉินปิดเราจะปิดไฟเลี้ยวก็ได้นะเวลาจะเปิดไฟฉุกเฉินปิดไฟเลี้ยวก็ได้แล้วก็กดไฟฉุกเฉินเลย นี่ นี่แบบนี้ นะครับส่วนไฟท้ายนะมาดูไฟท้าย นี่ ไฟท้ายจะวิ่งแบบนี้ นะครับไฟท้ายจะวิ่งแบบนี้เลย นะครับโคตรเฟี้ยวใครจะเอาไปทำก็เอาไปทำได้นะผมไม่ได้ห่วงนะเออนะครับประมาณนี้แล้วก็ส่วนไฟท้ายไฟหน้าเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูไฟหน้านี่ไฟหน้าสว่างแบบนี้เลย นะครับหลอดไฟ แอล อี ดี สิบสองหลอดนะครับสิบสองหลอดเลยนะนี่ สว่างแบบนี้เลยเดี๋ยวปิดให้ดูปิดปุ๊บเปิดปั๊บนี่อันนี้ขนาดตอนกลางวันนะ นะอันนี้ขนาดตอนกลางวันยังสว่างขนาดนี้ตอนคืนไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับส่วนไฟเบรกนะครับไฟไอไฟท้ายเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เนี่ยไฟท้ายเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูปุ๊บเปิดปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะวิ่งปุ๊บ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 แล้วมันก็ค่อยสว่างแล้วมันก็สว่างแบบสว่างเลยนะครับตอนแรกเนี่ยรถคันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าไฟท้ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ก็คือไฟท้ายมันจะมีอยู่แค่จึ้งนึงก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัว นะครับก็คือมันมันมันมองค่อนข้างลำบากนะเวลาขับตอนกลางคืนแล้วนะผมก็เลยทำการทำไฟท้ายให้มันเป็นยาวแบบนี้เลยเหมือนพวกพอร์ชพวกปอร์เช่อะ <laughs> โคตรเท่อันนี้เท่จริงนะครับคือผมเพิ่งทำคันแรกด้วยคันนี้นะเพราะว่า เพิ่งเคยเห็นรูปแบบนี้ก็เลยมาทำเลยใครที่อยากได้หรือว่าใครจะทำหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงจะทำก็ส่งเข้ามาทำได้นะครับไฟเลี้ยวก็แบบนี้เลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนก่อนปิดคลิปนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนแล้วกันเกียร์หนึ่ง นี่คันนี้เกียร์สอง เกียร์สาม นี่ นี่ประมาณนี้ตึงๆมือนะครับแต่หน้าไมค์ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า ผมมาสังเกตตรงข้างล่างก็คือผมเอาสายสายวัดไมค์อ่ะ สายหน้าไมค์อ่ะเอามาไว้ข้างล่างแล้วทีนี้น้องเขาขับขับกระแทกนะครับขับกระแทกจนทำให้สายมันขาดนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาต่อที่หลังเอาอันนี้ผมรู้สาเหตุละนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับใครที่ดูดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องติ X สอง ด้วยส่วนผลิตภัณฑ์ล้างรถนะใครที่อยากได้กดสั่งได้ที่ตะกร้าหน้าช่องช่อง TikTok นะกดที่ตะกร้าหน้าช่อง TikTok นะครับหรือว่าเนี่ยขึ้นตรงนี้ผมขึ้นตรงนี้ให้นะครับอันนี้คือช่อง TikTok นะเพื่อนๆสามารถไปกดสั่งผลิตภัณฑ์ล้างรถได้มีทั้งโฟมล้างรถมีทั้งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถังทำโฟมนะครับโฟมล้างรถถังทำโฟมนะครับใครสนใจไปกดสั่งได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแล้วก็ใครที่สั่งนะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยผมให้สติกเกอร์ด้วยนะครับเป็นสติกเกอร์ร้านเลยเดี๋ยวให้ดูสติกเกอร์เป็นแบบไหนนี่นะเพื่อนๆนะใครที่สั่งผลิตภัณฑ์ล้างรถนะครับผมจะได้สติกเกอร์แบบนี้เลยนะครับเป็นสติกเกอร์นี้เลยสติกเกอร์ร้านผมเลยอยากได้สติกเกอร์นะกดสั่งผลิตภัณฑ์ล้างรถจากทาง TikTok นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมกดสั่งได้เลยนะก็คือแถมสติกเกอร์ให้แหละเป็นของแบบของแถมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมใครที่สนใจไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับผมโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ